วันแรกของการประถมนิเทศเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น culture shock นะ เอาดีๆแบบ เฮ้ย 皆さん Namisuke ようこそ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Namisuke ติดเกาะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่เราได้เข้ามาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปที่โรงเรียนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเปิดเทอมแล้วนะคะ อีกสองวันตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าบรรยากาศให้ฟังว่าการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นยังไงเนาะประสบการณ์ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกเป็น feeling ของเราเองนะคะ ที่เราได้พบเจอมาเนาะก็คือก่อนเปิดเทอมเนี่ยก็จะมีการประถมนิเทศเนาะก็คือจะไปรู้ถึงกฎระเบียบนะคะ การเข้าเรียนแล้วก็จะมีการสอบคัดเลือกวัดระดับชั้นนะคะ ว่าเราอ่ะจะต้องไปเรียนในชั้นไหนหรือว่าต้องทำอะไรยังไงต่ออะไรเงี้ยของการประถมนิเทศเนี่ยค่ะ
วันแรก
ก็จะเป็น culture shock นะ เอาดีๆแบบ เฮ้ย มีด้วยหรอ ปกติอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเปิดเทอมเนาะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก็คือเรียนจบจากมหาลัยมาสักพักนึงแล้วนะคะ ก็ห่างหายจากบรรยากาศการเข้าห้องเรียน การตื่นแต่เช้าเพื่อไปเข้าเรียนอะไรเงี้ยสักพักนึงแล้วแหละ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือได้กลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และที่สำคัญคือเป็นนักเรียนต่างชาติค่ะ ก็คือว่าเป็นเป็นเหมือนโรงเรียนภาษาเนาะ ก็จะมีเพื่อนร่วมคลาสเนี่ยค่ะ เป็นจากคนหลายๆประเทศนะคะ ได้ feel เหมือนแบบฉันเป็นเด็ก international school อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆก็คือเปล่าเลยค่ะ ก็คือเป็นคนไทยแล้วก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสารเนาะ อันนี้คือคลาสแรกนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ค่ะ ก็ภายในคลาสเรียนหรือว่าภายในห้องเรียนเนี่ย เขาก็จะเหมือนจะบังคับเลยว่าเป็นหนึ่งในกฎเลยว่าจะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ จะต้องไม่มีภาษาอื่นมาปะปน แต่อาจจะต้องมีภาษาอังกฤษเข้ามาช่วยบ้างเนาะในกรณีที่นักเรียนเริ่มเข้ามาแรกๆนะคะ ประมาณ culture shock นะคะ
นี้
ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าปกติในเวลาเราเข้าเรียนหรือว่าเปิดเทอมนะสังเกตไหมว่าเราจะพยายามตัวให้สวยอะไรเงี้ยสมมติว่าเอ๊ะฉันจะเปิดเทอมใหม่แล้วเดี๋ยวฉันไปย้อมสีผมใหม่ฉันแบบฉันไปลดน้ำหนักเพื่อจะแบบว่าเป็นการสร้างความประทับใจและเห็นกับเพื่อนเพราะอะไร เพราะว่าคนไทยอย่างเงี้ยพอเราโทรมปุ๊บโอ้โหโทรมไม่ได้เลยนะโทรมนี่คือผิดอ้วนไม่ได้ดำขึ้นไม่ได้ผิวเข้มขึ้นไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะนึกออกปะหน้าเป็นสิวผิวเข้มอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้คนไทยก็คือจะเลือกที่จะทักกันด้วยเรื่องตรงนี้ก่อนเรารู้สึกว่าเป็น culture shock ที่ดีนะก็คือว่าเพื่อนต่างชาติอะค่ะด้วยความที่ว่าเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบโอ้โห around the world มากนะคะ มีอเมริกา เปรู ฟิลิปปินส์ เวียดนาม สิงคโปร์ อื ฝรั่งเศส แคนาดา อังกฤษ เยอะมากนะคะ สิ่งที่เราประทับใจเลยอะก็คือการที่คนพัฒนาแล้วละกันอะไรอย่างนี้เลยละกันเนาะเขามีวัฒนธรรมการแบบ say hi ที่แบบ เฮ้ยมันทำให้เราแบบมี energy บวกค่ะที่ทำให้เรา happy กับวันใหม่ๆอย่างเช่นแบบเฮ้ยฉันชอบสีผมเธอจังฉันชอบต่างหูเธอจัง เธอเขียนคิ้วสวยมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบความเป็นจริงก็ก็เขียนอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้สวยเป๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่คือคนอ่ะเขา support เขาเรียกว่าเป็นการ ทักก็จะสิ่งดีๆ แล้วก็พยายามหยิบยื่นสิ่งที่ดีของแต่ละคนมีให้กันอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ประทับใจ มันทำให้การเข้าคลาสเรียนวันแรกในในฐานะการประถมนิเทศเนี่ย ก็คือ happy แล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของการประถมนิเทศวันแรกนะคะของคลาสเรียนญี่ปุ่น แล้วก็วันที่สองที่เราเข้ารับการประถมนิเทศเนี่ยก็ด้วยความที่โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนใหญ่นิดนึง ก็จะมีนักเรียนเยอะนะคะ ทางโรงเรียนก็อาจจะไม่สามารถที่จะพานักเรียนไปเปิดแบงก์ด้วยความที่สถานการณ์โควิดเนี่ย การไปเป็นกลุ่มใหญ่จะเป็นปัญหาและเป็นภาระทันทีใช่ไหมคะ เขาก็จะให้นักเรียนนะคะไปทำได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าเขาก็จะให้รายละเอียดมาว่าจะต้องไปตรงไหนทำยังไง หรือว่าให้ search หาใน Google Map ยังไงนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อดี คือรู้สึกว่าการที่เรามาเรียนโรงเรียนใหญ่ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมันทำให้เรารู้จักดิ้นรนเนาะ เหมือนคลิปที่เราเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าทำไมถึงมาเรียนที่ญี่ปุ่น และเพราะอะไรถึงตัดสินใจมาเรียนต่างประเทศนะคะ บรรยากาศการประถมนิเทศวันแรกก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ ยังไม่ได้เจออะไรที่แบบ รู้สึก fail อะไรเงี้ย เออ แต่ก็มีบ้างนะคะ ก็จะแบบว่า คือร้อยพ่อพันแม่เนาะ แต่ละคนก็ไม่ได้มาแบบทรง friendly ทุกคน แต่ข้อดีของเขาก็คือถึงเขาไม่ friendly แต่เขาก็คือจะไม่แบบ ไม่ได้มองเหยียดหรือก้าวก่าย หรือว่าเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้รู้คุยหรือไม่ได้รู้จักกันด้วยหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ แต่เอาเป็นว่านะคะบรรยากาศการประถมนิเทศวันแรกก็คือตื่นเต้น และเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าชีวิตที่ญี่ปุ่นในฐานะนักเรียนต่างประเทศเป็นยังไง ขั้นตอนการมาเรียนทำยังไง สมัครวีซ่ายังไง ยื่นมากับเอเจนซี่ไหน การหาหออยู่ยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาแชร์เรื่องนี้กันนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกโรงเรียนจืนโรงเรียนนี้นะคะ ก็คือ Yokohama Design College นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แบบว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ Namisuke ริโกโยโกโซะ